ดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุยกันก่อนนอนนะคะ ตอนนี้ก็ 3 4 จะ 4 ทุ่มแล้ว 3 ทุ่มกว่าแล้วจะ 4 ทุ่มแล้ว ยังไม่ง่วง คุยก่อนนอน <laughs> คุยทักทายก่อนนอน เย็นอยู่ อากาศยังเย็นอยู่เลย แต่ยังไม่ง่วงนอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม เราจะได้นอนกัน 4-5 ทุ่ม ประมาณ 5 ทุ่มนะ ตอนนี้เราก็อยู่อย่างนี้ไปก่อนเด้อ <laughs> ยามว่าง ยามว่าง คุยไปก่อน คุยกับตัวเองนะคะวันนี้ เล่นคุยกับตัวเองเด้ เก็บนู่นเก็บนี่ไปเรื่อยเปื่อย เดินเรื่อยเปื่อยไม่มีจุดหมาย <laughs> ยามค่ำคืน อยู่กับแสงไฟในเบลเยียม เก็บบ้าน เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ยังไม่ไปนะ <laughs> เก็บเฉยๆ เก็บนู่นเก็บนี่เฉยๆ หานู่นหานี่ไปเรื่อย เล่น เล่นไปเรื่อยเปื่อย จะถึงสงกรานต์แล้วเด้อ เออ สวย จะถึงสงกรานต์แล้วเด้อ แล้วเด้อ เออ เข้าท่า เข้าท่า เออ จริงนะเนี่ย น่าเอามาใส่เล่น เดินเรื่อยเปื่อย นี่ ทำผมไหม ทำผม ท่าจะดี <laughs> ไม่มีอะไรทำนะครับ สบายดีนะคะทุกคน เราก็มีกิ๊บนะคะ หลากหลายนะคะ ติดอันไหนดี มีเยอะค่ะ หาเล่น เออ เข้าท่า ติดกิ๊บ ก่อนนอนก็ต้องแต่งตัวใช่ไหม <laughs> แต่งตัวก่อนนอน สามีก็อยู่ข้างล่างนะคะ ดูทีวีนะคะ เล่นอยู่คนเดียว <laughs> ว่างมาก ว่างมาก ว่าง ว่างมาก เออ ก็เข้าท่าดีเหมือนกัน ว่างมากนะคะ ใช้กิ๊บติด นี่ <laughs> เออ โอเคไหม สีอันไหนดี อันไหนสวย <laughs> อีก 2 วัน วันนี้วันอะไรเนี่ย วันที่ 11 แล้ว 12 11 12 13 ก็ไปเล่นสงกรานต์กันแล้วใช่ไหม อยู่ทางนี้ก็จะเหงาเด้ เหงาเด้ เหงาเด้ แสงสว่างดีเนาะ ไฟสว่างสว่าง ไฟสว่างสว่าง ดึกดึกดื่นดื่นก็ยังมานั่งไลฟ์ ทำคลิป ทำคลิปลง เขาบอกต้องทำคลิปลงทุกวันใช่ไหม วันละกี่คลิป วันละสองคลิป วันละสองคลิป สามคลิป จะพยายามเด้อ พยายามทำคลิปเยอะๆ บ่อยๆ จะได้มีคนเข้ามาดู เข้ามาติดตาม กดติดตาม เข้ามาดูเนาะ ต้องทำคลิปเยอะๆ วันละสองสามคลิป จะพยายามทำเด้อ อยากไลฟ์สดมีคนติดตามเยอะๆ เราจะได้ไลฟ์สด YouTube จะเป็นยูทูบเบอร์แล้ว อยากเป็นยูทูบเบอร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ทิปเบลเยียมนะคะ ใครเข้ามาดู เข้ามารับชมคลิปด้วยนะคะ ขอให้มีคนเข้ามาดูเยอะๆ เด้อ มีคนติดตามถึง 1,000 เร็วๆ เด้อ จะได้ไลฟ์สดได้แล้วเด้อ เล่นติดกิ๊บไปก็ดี แสงกลางคืนก็ดีเนาะ ก็โอเคอยู่นะ ไลฟ์ทำคลิปกลางคืนก็น่าจะดีอยู่นะ ได้อยู่เนาะ แจ๋ว แจ๋ว โอเคนะคะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ทิปเบลเยียมนะคะ ขอบคุณนะคะ